ครับผมตอนนี้เรามาดูกวนที่สองต่อนะฮะกวนแรกเรารู้ผลไปแล้วนะฮะยี่สิบห้าแต้มนะครับสำหรับที่หนึ่งของกวนที่หนึ่งนะฮะพดุงพงศ์
อ่ายี่สิบห้าแต้ม
อ่า ตอนนี้ครับขอดูสกอร์ของ กวนที่สองหน่อยครับผม
ไม่ลีเลย
อ่า
ไม่ลีเลย
ตอนนี้ แต้มสูงสุดว้าวสิบเก้าแต้มนะฮะแสงเดือนจากป่ากล้วยครับ แล้วก็ สิบสองแต้มครับ จรูนจากปะตึง โอ้โห แล้วก็อันดับสาม เชียงแสนสุภาพนะครับสิบเอ็ดแต้มและก็ สามารถ กับ ธนพลเท่ากัน ปางปุเลาะกับหนองเลงทรายเท่ากันครับเก้าแต้มครับผมอ่ามาดูเหลืออีกสองสนามครับ อ่าใครขึ้นก่อน ตอนนี้ครับป่ากล้วย ขึ้นคนแรกอีกแล้วนะ
อย่าออกนะลูกนะ ขอที่ขอใหม่
รอบนี้นะฮะ ถ้าแข่งครบ ยี่สิบสี่ เกตแล้ว คะแนนรวมใครสูงสุดได้อันดับหนึ่ง มีคะแนนเก็บ ประเภททีม ห้าคะแนน อันดับสอง สี่คะแนนอันดับสาม สามคะแนนอันดับสี่ สองคะแนนอันดับห้า หนึ่งคะแนนนะครับ เอาไปรวมกับสมาชิก อีกสี่คนที่เหลือในทีมนะฮะ แต่ละทีมมีห้าคนนะคะแนนรวมใครสูงสุดก็ได้แชมป์ไป โอ้ยป่าตึงหลุดนะฮะ ต่อไปครับเชียงแสน สำหรับสมาชิกที่เคยร่วมเล่นกับ G-Folk นะฮะ ใครที่ ยังไม่มีเสื้อรีบหามาใส่นะ ชิงไม่ได้ก็ซื้อนะฮะ เพราะว่า ต่อไปในอนาคตนะฮะถ้าหากมีเกมการแข่งขันจัดที่หนองเล็งทราย หรือสนามอื่นๆที่ G-Folk ไปจัดนะฮะ ถ้ามีสปอนเซอร์ในเรื่องของเงินรางวัลมานี่ สมาชิกของเราเท่านั้นนะครับที่จะได้มีสิทธิ์ลงทำการแข่งขันในเกม G โฟ ของเรานะเพราะว่าถือว่าทุกท่านได้ผ่านการฝึกอบรมการเล่นกติกา G โฟ ภาษามาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ถ้าใครได้ร่วมกิจกรรมครั้งสองครั้งนี่เชื่อว่าเล่นเกม G โฟ ได้เข้าใจอย่างแน่นอนครับผม แต่ถ้าหากสมาชิกท่านใด ที่ยังไม่เคยเล่นนะฮะ ก็ขอแนะนำให้มาลองฝึกเล่นแล้วก็สมัครเป็นสมาชิกโดยการหาเสื้อ G โฟ มาใส่ด้วยวิธีไหนก็ได้ครับ จะชิงจะซื้อ หรือจะลุ้นโชค ได้หมดนะฮะ ใจถึงใจ ฝีมือถึงดวงถึงเงินถึง ได้ใส่แน่นอนครับ เสื้อ G โฟ ของเรา อื้อหือต้องวัดใจแล้วครับ แต้มมัน มันไหลไปแล้วนะฮะ
วันนี้ยิงผิดฟอร์ม
เก็บสกอร์หน่อยครับนี่ เหลือสองสนามสุดท้ายครับ โอ้ สวยครับ ได้จบครับได้จบ สวยงาม
ได้หนึ่งแต้ม
สิบครับ
แต้ม ดูสังเกตไม้เนี่ย
ครับ
เพราะว่า ผมอะเป็นคน เรียกว่าปีนึงออกมาตีสักสิบครั้งมาประมาณนั้น
โอ้
เขามีแข่งถึงได้สิบไม่ได้ซ้อมไม่ได้อะไรเลยไงเรื่องเรื่องทำไมไม้
อือหือ
ครับ
ผมถึงใหม่ตั้ง
อ๋อ
เกือบจะสิบปีแล้วยังไม่เยี่ยมเพราะอะไร
สิบปีแล้วฮะ ยังเหมือนซื้อใหม่
ไม่ใช่ ซื้อปีหกศูนย์น่ะ
โอ้
หกปีอยู่ นี่เขาก็บอกเขาซื้อใหม่
เอาแล้วครับ
อันนี้อันนี้
เขาบอกของผมทำไมใหม่
ซื้อมาได้ยังไม่ถึงสองเดือนเดือนกว่า
ก็คุณตีทุกวันแต่ผมน่ะปีหนึ่ง
ครับ
ถึงไม่ได้ซ้อมอ่ะแล้วแข่งอะไร
งานแข่งที แต่ยางนี่ขัดนิดนึงเนาะ
อืม เอาละครับสนามสุดท้ายครับสนามสิบสอง ตอนนี้ครับมาดูครับใครขึ้นก่อนหมายถึงว่าคะแนนนำนะฮะ
เบาๆลูกเบาๆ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 เบา
ถูกไหมครับลองแล้ว
อ่าสวยครับ จะขออนุญาตจบอีกไหม <laughs> เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน
ไม่ไหวไม่ไหว
เอาไว้เลยขอจบเลยเหรอ โอเค
ไม่จบเดี๋ยวผมเจ็ดวันนี้ผมจะตีแล้วนะ
<laughs> มีมีคนลุ้นเกตอินวันอยู่นะ อาจจะโดน
เพราะว่าผมก็ได้ห่างมากแล้วไม่ทันละผม เอาเล็กไปเนี่ย
เยี่ยมครับ ได้อีกสองแต้ม
ไปสองแล้วไปยี่สิบเอ็ดครับ ยี่สิบเอ็ดแต้ม
ยี่สิบเอ็ดแต้มนี่มีโอกาสติด top five ครับ
ถ้าไฟเนี่ยได้เล่นอยู่เจ๊ก็
top five ได้ชิงประเภทบุคคลครับ
ไปกินน้ำเนอะ
ครับผม ตอนนี้ครับสนามสุดท้ายของกวนที่สอง
วันวัน จบไหมครับ
โอ้จอเลยครับ แบบนี้ต้องจบแล้วครับ
จบแล้วดิสิบสาม
อ่า ตามกติกาถ้าขออนุญาตจบต้องจบภายในครั้งที่สองนะฮะ ถ้า ไม่สามารถจบภายในครั้งที่สองได้ก็ถือว่าแต้มศูนย์ทันที สองแต้มครับ
สิบสามแต้มครับ มาที่สอง
ต่อไปครับน้องลิงทราย โอ้โห แต่ละคนนี่ เสิร์ฟมาสวยเลยครับ นี่นะถ้าเล่นเกม G-Folk บ่อยๆครับ ก็จะชำนาญในเรื่องของการวางแล้วก็การยิงนะฮะ เพราะว่าเกมนี้นี่เหมาะสำหรับการฝึกวางแล้วก็ฝึกยิง ของกีฬาวูดบอลเป็นอย่างมากครับ นักกีฬาจะละเอียดทุกช็อตครับ อุ้ยเสา ศูนย์แต้มทันทีนะครับ เพราะว่ายิงครั้งที่สองไม่เข้า
ศูนย์แต้มเนาะ
ศูนย์แต้มครับอ่าเพราะว่าขออนุญาตจบไม่สามารถจบ <laughs> ครับ อ่า นี่คือกติกาของเรานะ นี่ครับถ้าไม่ขอจบนี่อาจจะโดนกระแทกได้เพราะว่าแต้มสุดท้ายต้องเอ็ดอินวันนะฮะ ตอนนี้เรามาดูสรุปคะแนนนิดนึงครับ มีเสมอครับ
มี
อ่ามีแต้มเต่าหน่อยโอเค ตอนนี้ครับเท่ากับว่า คะแนนสูงสุดยี่สิบเอ็ดนะครับ
ต้อง
แสงเดือนจากป่ากล้วย
แบบแฟเว แล้วเรามันเคยชัวเคยตัวใช่ไหม
สิบสามแต้มสุภาพจากเชียงแสน
ลืมไปว่านี่
สิบสองแต้มจรูนจากป่าตึง
นะจบสามก็ดีอ่าสามจบได้คะแนนเดียวดี
แล้วก็สามารถสิบคะแนนจากหนองเลงทรายและปางปุเลาะ ธนพล เก้าแต้มครับผมโอเคครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกัน ต่อไปกวนที่สามครับ